สวัสดีค่ะ สวัสดีเจ้า พามาหนังรถแอลแหมแล้วเนาะวันนี้แดดดี โอ้ต้นไม้เปลี่ยนสีเยอะเยอะ ถ้าจะให้เดินทายบ่ไหวนะมันไก่บ้านเจ้า มาชมวิวเจ้า <laughs> พามาชมวิวชมวิว เพิ่งออกจากบ้านมาเนาะ จะเดินไม่ได้มันไกลค่ะ ชมต้นไม้เปลี่ยนสีเนาะ ประเทศญี่ปุ่นต้นไม้เปลี่ยนสีเปิ่นจะอั้นเอาปลูก ข้างถนนนะเจ้าสองข้างนี่นะ เปิ่นจะเอาสลับสีกันเนาะสีแดงสีเหลืองนี่กะ มันยังน้อยอยู่เจ้ายังสีเหลืองนี่น้อยอยู่ร้อยทำหลายหลายปีต้นมันถึงจะใหญ่เนาะ ถ้ามันใหญ่เกินปกตัดเจ้า ตัดมันเหลือน้อยเดียวเองกะ ดูลำต้นมันก็หู้เนาะ ดูลำต้นก็รู้ค่ะว่าต้นไม้เปลี่ยนสีมันยังยังเล็กอยู่ วันนี้มันเป็นวันหยุด รถเยอะ โอ้รถเก๋งรถเบนซ์คันนี้งามขนาด ที่ป้าดาวอู้เนี่ยมันมีด้วยนะมันอยู่ข้างๆป้าดาวเนี่ย <laughs> รถเก๋งงามขนาดสีขาว โหหน้านี่ก็คันหนึ่งกะ อยู่ข้างๆป้าดาวเนี่ยหำคันหนึ่งไง อาเซียแล้วร้อนนะกันเนี่ย พวกเศรษฐีมีเงิน คันเตียนอยู่ตั้งข้างๆป้าดาวนี่หมายเลขตองเจ็ด เออเลี้ยวเข้าสะพานนู่นละ มาชมวิวถนนนะ เปลี่ยนบรรยากาศ ถนนมันมีเยอะเจ้า อันนี้ป้าป้าไปทางไหนมั้งนี่ มาดูต้นไม้เปลี่ยนสีเนาะป้าดาวบ่ได้ไปดูในป่าในเขาป้าดาวก็อัน พามาดูอันข้างถนน <laughs> ต้นไม้เปลี่ยนสี ชมบรรยากาศชมวิวเนาะ มาชมวิวชมถนนประเทศญี่ปุ่นเวลาช่วงเทศกาลวันหยุด คนจะเยอะเจ้านี่ละคนเดินแอวกัน คนก็เอารถมากันนะเจ้า แต่ปนเอารถไปฝากที่รถเนาะฝากที่เก็บรถ แล้วก็เดินแอวกันเนี่ยกะ บางคนก็นั่งรถเมล์มาอีกอะ รถบัสรถเมล์มันเยอะเนาะ แถวแถวนี่มันเป็นสถานที่ท่องเที่ยวอะเจ้าคนจะเยอะ คนจะเดินแอวเนาะ ตอนป้าดาวอายุสามสิบปลายสี่สิบนี่ป้าดาวก็เดินมาทางนี้แหละ ตอนนี้บ่ไหวละอายุเยอะเนาะ เดินมาจากบ้านผมซ้ำนะเดินมาเพ่นะ เดินมาจากบ้านนี่รวมสมงเลยนะเนี่ย สมงป่ายมันเนาะ กว่าจะถึงที่แอลนั่นนะ นี่ละวันหยุดปจะแอลกันขนาดเลยคนคนญี่ปุ่นน่ะ คนข้ามมาลายกันนั่นน่ะ มาลายประเทศญี่ปุ่นน่ะเจ้า เวลาไฟแดงแล้วรถก็ต้องหยุดบ่มีคนข้ามแม้แต่คนเดียวรถก็ต้องหยุดเจ้ากฎหมายเพิ่นแข็ง
この先、一般道、その他待ち伏せエリアに注意してください。
อันนี้คือใจกลางเมืองหลวงของจังหวัดเกียวโตเมืองหลวงเก่าเจ้า ใจกลางเมืองหลวงอยู่ที่หน้าวัดแดงนี่แหละเจ้า ถ่ายใหม่คลิปใหม่ค่ะ <laughs> อ๋อป้าป้าอ้อมมาทางนี้พอดีเลยเนาะ นั่นในวัดแดงใจใจกลางเมืองหลวงของจังหวัดเกียวโตอยู่ตรงนี้ค่ะ ไกลจากบ้านนะเนี่ย เอา รถมาบังไม่ได้หันวัด ก็เดี๋ยวป้าดาวขอจบที่หน้าวัดนี่ละเจ้าหน้าวัดแดงนี่เนาะ ใจกลางเมืองหลวงอยู่ตรงนี้อีกอะ ตีป้าดาไปเทแอลทายกับข้างกลางคืนนั่นนั่นมาใจใจกลางเมืองหลวงเจ้า ใจกลางเมืองหลวงอยู่เพ่เจ้าหน้าวัดแดงเนาะ วัดแดงอยู่หน้าพระเจ้าพุทธวัดแดงอะโอเตละ โอเตละอาไก่ มีไหน มองมาเห็นเจ้าแท็กซี่บังเนาะ จำเดี๋ยวถ้ารถขยับไปหำน้อย เออพวกเราเห็นละเห็นละวัดแดงเนาะ ใจกลางเมืองหลวงอยู่ตรงนี้ค่ะ เนี่ยกลางวันกับกลางคืนมันมันต่างกันนะเวลาถ่าย จะมาเที่ยวสักวันก่อนนั่งรถบัสรถเมล์มา โอ้คนเยอะแล้วนะ โอ้คนเยอะมากเลย มันเป็นสถานที่ท่องเที่ยวอะเจ้า มันเป็นสถานที่ท่องเที่ยวค่ะวัดแดง คนจะเยอะมากตอนนี้ในวัดเขาเปิดให้ดูแล้วเนาะ เปิดให้ดูให้ชมแล้ว มาเที่ยวกันได้ ไปถ่ายสาวญี่ปุ่นเนาะนั่นนะแต่งชุดกิโมโนนั่นนะ นะสาวญี่ปุ่น